ถูกมาเพราะม้าออกแล้ว ขณะนี้ รวมโชคเป็น ขณะนี้ ไทยวันใหม่เป็นตัวนำรวมโชคเป็นตัวที่สองตะวันที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า ไทยวันใหม่เป็นตัวนำอยู่ ตะวันเป็นตัวที่สองรวมโชคที่สาม VIP ที่สี่ ที่ป้ายแปด ไทยวันใหม่เป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยตะวันถัดไปเป็นรวมโชค ที่โค้งป้ายเจ็ดตะวันเป็นตัวนำแล้วรวมโชคเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สอง VIP ที่สาม ที่ป้ายอกออกทางตรง ตะวันเป็นตัวนำคู่กับรวมโชค ที่ป้ายอกจะออกทางตรง รวมโชคเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยตะวัน ขณะนี้รวมโชคเป็นตัวนำอยู่ ตะวันเป็นตัวที่สอง ขณะนี้รวมโชคเป็นตัวนำติดตามด้วยตะวัน ถัดไปเป็นหนึ่งในร้อยและยกนำโชค ถูกมาเพราะม้าออกแล้ว ขณะนี้ รวมโชคเป็น ขณะนี้ ไทยวันใหม่เป็นตัวนำรวมโชคเป็นตัวที่สองตะวันที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า ไทยวันใหม่เป็นตัวนำอยู่ ตะวันเป็นตัวที่สองรวมโชคที่สาม VIP ที่สี่ ที่ป้ายแปด ไทยวันใหม่เป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยตะวันถัดไปเป็นรวมโชค ที่โค้งป้ายเจ็ดตะวันเป็นตัวนำแล้วรวมโชคเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สอง VIP ที่สาม ที่ป้ายอกออกทางตรง ตะวันเป็นตัวนำคู่กับรวมโชค ที่ป้ายอกจะออกทางตรง รวมโชคเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยตะวัน ขณะนี้รวมโชคเป็นตัวนำอยู่ ตะวันเป็นตัวที่สอง ขณะนี้รวมโชคเป็นตัวนำติดตามด้วยตะวัน ถัดไปเป็นหนึ่งในร้อยและยกนำโชค